ข้าวผัดเบิดนะลูก เพราะว่ามันหมดหนึ่งหม้อแล้วแม่ไม่หุงเพราะว่าพรุ่งนี้แม่จะไปธุระแล้วก็กลัวมันเหลือน่ะ ก็เลยพอแล้วค่ะ จ้าข้าวไม่มีกินอย่างอื่นค่ะมีค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวมีสุกี้นะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวสุกี้ขนมจีน
มาฮะขนมจีนมี
มาม่า
ฮามาลาตนะฮะ
ขนมจีนมีสองน้ำยา มีป่ามีกะทิ
จ้า เดี๋ยวนะคะตำเบิดไปก่อนนะคะ
ขนมจีนน้ำยาป่า
จ้า น้ำยาปลามันอร่อยมากนะจ๊ะ รสสวยนะ
แม่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ
จำมา กินมาเลยให้แม่อ่านเพราะว่าสร้างปากเป้าไม่ได้แม่ลืม แม่ต้องอ่านไปตามลำดับไหลนะจ๊ะ มันไม่ได้ไปง่ายดอก กินซะก็ลูกจังทายให้ท้องมันไข่อ่องป่องกันจังทาย
ของแท้เนาะ ไหน
กี้แห้ง
มันไม่เห็นพึ่งมันไม่เห็นตูด เออนั่นแหละ เออ สุกี้แห้ง
จ้า เห็นบอกกี้ผู้ใดมากกระสังแต่สุกี้แล้ว
เออ
มันอร่อยอ่ะ
แล้วข้าวมันหมดไง
ถ้าเพิ่งจะได้ใส่ไข่วิทยาศาสตร์ไปนี่แล้ว
เออเออ
เอาถั่วอยู่นี่ไปไหนอ่ะ ไม่ใส่ก็ได้
เมื่อไหร่เนาะหัวขวานลูก
หัวควรยัง
หัวขวานแม่นะ
มือชุดแอร์ฮอสเตส
เออ
ไอ้รีบอ่ะ
เป๋าเนี่ย
เอาเผ็ดๆนะจ๊ะ
นี่ไงสองแล้วนอนตี 3แม่แบบเอาช่วง
ใครก็
เยี่ยจอมนอนตี 3แล้วก็สวง
เอาซวงเอาเผ็ด
มัน โอ้จ้าเข้าใจแล้วจ้า เข้าใจจ้า
แม่ไม่สุดอย่างไง
ไปขับวินมอเตอร์ไซค์
สาวบินอยู่นี่เดอยู่ช่องสาวหมอ
มื้อนี้แบบสบายๆไหมลูกปาดเปรียวไหมลูก สมือมันอึดอัดหีโพด
แล้ว
พอมันนุ่งชุดคับแคบแล้วมันยางยากวันนี้ตีหน้าตีหลังกระเดงสิเม
ไหนไหนตียังไง
ตีหน้าตีหลังสิเม
น้องมัน
บ่ใส่จ้าขาสดๆนะคะ ใส่ถุงน่องเขาว่าใส่ถุงขาสิไปตีบอลมันสั่นว่า บักพริกดินเขา ดัง โอ๊ยลืมก้อนระเบิด ลืมลวกก้อนระเบิด เอาความลืมเนาะเก่ง ลืมผู้ใดก็ลืมได้เด้อ
ลืมนู่นลืมนี่
แม่ไปล้างมาแต่ใส่ ลมสับบอก
อะไรนะ
เขาตำตอปลาร้าแหม
หอมปลาร้าพะนะ หอมปลาร้าพะนะ แม่ตักไปนี่ ยังไม่ตักใช่ไหมเนี่ย เพิ่นหอมปลาร้าน่ะเก่งเห็นบ่
แม่ FC มาไกลมากเลยแม่โคราชแม่
เหรอคะ เก่ง ผู้ใดมาก็ต้องว่าปลาร้าหอมชื่นใจ
เออนั่นแหละอีก แล้วเปิดทีเดียวก็เอาที
บ่ มันคนละขั้นตอน
ต้องเปิดสองรอบ
สิ มาต่ำยัวใส่กันเลยคัดเปิดภาษีบ้าไม่ปิดแมงมันเข่าอีกละเก้งยากอีกละ งานเข่าอีกละ
เปิดปิดปิดเนาะ
มันก็ต้องปิดเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วย ถ้าบ่ปิดแมงมันเข่าได้จากอะไรเนจ้าทัวลงจ้า
ตัวลงอีกใช่ไหม
เออ
ยังยากเนาะ
แต่ฝาหมอปิดก็รอกับทัวลงแล้วนะ โซ่ปิดเทสยังไงจ้า เราต้องเปิดแล้วก็ปิดพร้อมกันไปเลยนะจ้า
แล้วก็เปิดใหม่อย่างนี้หรอ
เออมันมีให้ปิดให้เปิดจ้า เขาสั่งเขาบ่เฮ็ดฝาปิดดอก ถ้าเขาเปิดอาซาวาไว้เท่าละ
นี่ อันนี้มีผักอะไรนะ
ผักบุ้งเคีย เคยรู้จักผักบุ้งเคียบ่ลูก
รู้จั
เป็นจังไหนคะ
ก
เบิดไปแล้วนะจ๊ะ
ตา
เบิดไปแล้วนะคะอันนี้เบิดนะคะ <laughs> เผ็ดแน่นอนค่ะ
เผ็ดแน่นอน
นะคะช้อนอยู่นี่เด้อค่ะลูก อะดูเอานะคะสอนอยู่นี่หลายกลัวจ้า ถ้าเบิ่งผักบุ้งเคียเด้อ ล้างเรียบร้อยนะคะนี่ผักบุ้งเคียนะคะ มันเลิศนะ
ไม่รู้
ผักบุ้งเคียค่ะ
โอ้ยมันน่ากินเนาะมันเล็กเนาะ
มันแสบเลยเกมมันไม่รืนน่ะ
ป้าจะแซ่บแต่
นี่แหละผักบุ้งเคียน่ะเขาเอิญน่ะ มันไม่รืนน่ะ
ไม่ลืมคืออะไร
มันบ่หืนมันไม่เฟื่อนไง มันไม่รืนก็เลยบอกว่ามันไม่รืน
เตี๋ยวสุกี้
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวกับ
ก๋วยเตี๋ยวกับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะลูก
ขนมเส้น
เอาขนมเส้นก้อนเนาะ
ขนมเส้นน้ำยาปลา
น้ำยาป่านะเจ๊เอาถ้วยหนึ่งใช่ไหมคะ เอาฮะไปได้ได้ เผ็ดปะ ผักแม่เอาไว้ใส่ปะ เอาผักกระถิน
ตลาดไม่รู้ขบวยแย่งมันไม่กิน
ฮะ มันเค็มมันปรุงไม่ได้มันปรุงส่วนลาย มันปรุงส่วนลายแต่เค็มน่ะเนาะใส่หลายเนาะมันเลยเค็ม <laughs> มันนี่ใส่หน่อยมันเลยไม่เค็มจ้า เลิศปะ นั่นเห็นปะ เห็นปะเก่งมันเลิศนะเอาผักอันอีตู้แม่ล่างไม่นี่เป็นไรโอ้นี่ไง
ผสมใส่เม็ดกระถินด้วยเหรอ
ใส่ตัวมันเสพคืออย่างนี้ เอาผักอีตู้แม่ล่างไว้โอ้นี่ไง ผักอีตู้เสพหรือเก่ง ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือน้ำยาขี้ไก่กือนะคะ มันคนแล้วต้องเอาน้ำอันนี้มัน เห็นว่ามีพันอย่างยางไปแล้วว่าน้ำยาจะได้จะมาเสพกระดอเทวสัน น้ำมันสื่อมาสาม แม่กินอันนี้แหละแซ่บ
กินยัง
กินแล้ว พะโล้เหียดหมดเลยตัวนี้ มันคำแล้วมันก็เบิดเนาะ นี่ไงมันก็เลิศนะ
อืม
ห้า น้ำยาป่ามาแล้วนะคะน้ำยาขี้ไก่กือมาแล้วนะคะ กินให้ตายไปเลยค่ะ <laughs>